ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ครูณัฐพร อ่อนสุวรรณ ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดอุเบกขาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกวัสดุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านแม่โพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขตสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง โรงเรียนวัดอุเบกขาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ เจ็ด ปี สี่ เดือน การปฏิบัติหน้าที่สอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ครูณัฐพร อ่อนสุวรรณ ปฏิบัติหน้าที่สอนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกรายวิชา ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รวมชั่วโมงสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมง ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนวิชาชีพ พี แอล ซี มีการดำเนินงานร่วมกับคณะครูโรงเรียนวัดอุเบกขาราม ตั้งชื่อกลุ่มกิจกรรมว่า อ่านเขียนเรียนแบบวงล้อพาสนุก รวมชั่วโมงการมีส่วนร่วมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้าสิบห้า ชั่วโมง การพัฒนาตนเองตามหลักการที่ กคศกำหนด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ เข้ารับการพัฒนาตนเองตามวิทยฐานะที่ขอ จำนวนหนึ่งหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ Electronic Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมูลนิธิ Pack to Health จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง รวมชั่วโมงพัฒนาตนเองตามหลักเกณฑ์ที่ กคศกำหนด จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง สรุปชั่วโมงปฏิบัติงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง ชั่วโมงสอน เก้าร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมงการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี ห้าสิบห้า ชั่วโมง รวมชั่วโมงปฏิบัติงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ หนึ่งพันแปด ชั่วโมง การปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมิน เลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ มีการพัฒนาหลักสูตร โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร และตัวชี้วัดภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการออกแบบการเรียนรู้ โดยการกำหนดโครงสร้าง และจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างครบถ้วน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการรายงานผลการปฏิบัติการสอน เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา แหล่งเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเป็นอย่างดี โดยมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน และทำข้อตกลงในการใช้ห้องเรียนร่วมกัน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และและสร้างช่องทางเพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน เช่น สมุดบันทึกสถิติการมาเรียน สมุดบันทึกน้ำหนักส่วนสูง เป็นต้น ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ มีการพัฒนาตนเอง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง เป็นรายบุคคล และเข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการเข้าร่วมการอบรม ตามวิทยาฐานะที่ขอ จำนวนหนึ่งหลักสูตร คือ หลักสูตรการสอนเพศวิถีศึกษา การพัฒนาการเรียนรู้แบบ Electronic Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมง มีการพัฒนาวิชาชีพ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียนวัดอุเบกขาราม เพื่อพัฒนานักเรียนผ่านสื่อการสอน และดำเนินงานตามแผนงานของโรงเรียน นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ ปฏิบัติหน้าที่ครู โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ มีจรรยาบรรณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้ได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสาร หลักฐาน ในการปฏิบัติงาน เพื่อขอมีวิทยฐานะในวันนี้ นางสาวณัฐพร อ่อนสุวรรณ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ